สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์น้องแค่ หนึ่งพันสองร้อย ประหยัดสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับรถแฮชแบ็ก ห้า ประตูที่เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ และราคาย่อมเยานะคะ ลูกค้าขาคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็น Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าทางด้านหน้าจะมีการพลิกโฉมเปลี่ยนโฉมนิดนึงนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าคันนี้ สวยโฉบเฉี่ยวมากค่ะแล้วคันนี้นะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสเกิร์ตหรือว่าตัวสปอยเลอร์นะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังด้วยกันอีก สอง จุดเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ มีกล้องบันทึกภาพด้านหลังมาด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รับส่วนลดเงินดาวน์ สามหมื่น บาท ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด งวดละ แปดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ น้องมาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ที่ไม่อับชื้นและไม่อมความร้อนค่ะ ลูกค้าค่ะ เรามาดูในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าของน้องกันดีกว่านะคะ ลูกค้าคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้า และมีเครื่องเล่นมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาที่สำคัญแอร์ของคันนี้นะคะ เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้ามีจอดิจิตอลที่บอกอุณหภูมิบอกองศานะคะ เกียร์ของน้องเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ ในเรื่องของพวงมาลัยของเขานะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ multifunction ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ด้านขวาไว้ใช้รับโทรศัพท์นะคะ ลูกค้าค่ะ กระจกมองข้างของคันนี้นะคะ สามารถทั้งพับและปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา TOYOTA YARIS ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรให้น้ำตาลได้เลยนะคะ คิดถึงรถสวยๆ คิดถึง zunnauto ค่ะ คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับค่ะ